อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะมื้อนี้เราจะมาตามตัวเลขของพ่อคมเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกเลขถูกหวยเกือบทุกงวดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาตามเพิ่นในงวดนี้เนาะเราเป็นมาเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตามไปข้างในเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็น ตามถึงหน้างานพี่น้อง
ห้องทำงานห้องรับแขก
ทั้งห้องรับแขกทั้งห้องทำงานติใช่ค่ะ ข้างในพี่ครับเอาตามติดหอดข้างในเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อมันเป็นห้องรับเป็นห้องพัก
โอ้มันจะแล้วแล้วตัวนี้
ห้องนอนสองห้องนั่นห้องรับแขก
ห้องพัก
โอ
ห้องพักอีก้โอ้อ่ะ
อืมในห้อง
โอ้มันก็ไงอยู่
ขั้วนี่ก็ได้
พอดี
ห้องนอนก็ใหญ่เลยเนาะ
พอดีละ
อันข้างมีห้องครัวกับห้องน้ำบ่ค่ะ
เปลี่ยนไม่ก็ได้เปลี่ยนไม่ก็ได้นะฮะอันนี้ห้องยังนี่ห้องน้ำ
ห้องห้องน้ำครับ
ห้องน้ำหนึ่ง
อันนี้ห้องหยังซั่นนี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำสอง
ห้องน้ำในห้องนอน
อ๋อห้องน้ำในห้องนอนเพิ่นอ้างามเนาะค่ะ
เออ
งามดีเนาะ
นะฮะพอดีอยู่ละ
เนาะบ้านหมด Channel
เออห้องน้ำในห้องนอนแล้วเมียนนี่
สามเมตร
อ๋อ
สี่สามสิบกว่ากว้างสี่เมตร
อืม อยู่เฮียน
นี่คือเสร็จแล้วกำลังเก็บ
อยู่เฮียนอัน อยู่เฮียนจักเม็ดหกเม็ดบ่สี่เม็ดนี่ล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ามาเบิ่งพ่อคมเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ เป็นเดนงวดถือว่าจะงวดแล้วนี่
สร้างคมเนาะ
เสกมาหกงวดเจ็ดงวดแล้วครับ
เจ็ดงวดแล้ว
เจ็ดงวดแล้วเนาะค่ะ
ครับ
อืมวันนี้คือได้ยินข่าวว่าอั่นเหล็กว่ามีหมองขายหมองอันแล้ว
เอา
อันเบิดแล้วไหม
ครับอันไว้แล้ว
อันเบิดแล้ว
อันตั้งแต่มือปล่อยไปที่แรกมือเจแดงปล่อย
นั่นบ่ มันเป็นสูตรบ่
อืม
เป็นสูตรครับ สูตรคำนวณ
เป็นสูตรอีกสูตรคำนวณเองเลย
ครับผม
เลขสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
มักบ่ฟันเราไปซื้อบ่เขาซื้อแล้วฟันฟันละดีวะ
ซื้อแล้วครับ ฝันว่าได้ไปสูบน้ำจับป่าคิดว่าเลขสิเข้าครับงวดนี้
เอา
อ๋อเพื่อเลขที่เขา
เข้าแล้วเนาะค่ะเนาะเลข
จะมันใจตัวใดงวดนี่
ไอ้โตมั่นใจป่ะครับกันนี้แหละครับ
อ่ะพี่น้อง
อืม
โอ้ย
วิ่งห้าครับห้าศูนย์กับห้าเก้า
อ๋อ
หาศูนย์กับหาเก้า
บนล่างแนะนำเต
ครับผม ตัวนี้ตัวร่องครับ
ตัวร่อง
ครับบนล่าง
อืม
ไปกลับ อันนี้ก็
ไปกลับอ๋อไปกลับ
อันนี้ก็งวด
อันนี้ของงวดที่แล้วปะค่ะ
อันนี้งวดที่แล้วป่ะเนี่ย
ครับงวดที่แล้วอันนี้
มันใจเก้าซีเต
ก็เก้าสี่ก็ศูนย์สี่มั่นใจแฮะ
ค่ะ มันใจแห้ง
เออ
ไปตัดตัวนี้ผ้าลูกน้องตกเรือเบิด
ค่ะ เลขซี่คู่หนึ่งกับว่าเอานะฮะ
เอาตัดเก้าสามออก
แต่ว่า
ตัดต่อสามหมด
ตัดเก้าสามออกเอา
ตัดก็บ่บ่เล่นเก้าสาม
ตัดตัวเดียวเลยบ่เล่นเก้าสาม
บ่มักคือกันเด้เนาะ
เพราะว่าเลขบ่เคยออกเก้าสามจักเที่ยก็เลยบ่พากันเอา
อ๋อโอ้ยเนาะ
โกเซียมยังออกไงอยู่ดิเนาะ
ตัวเดียวเนื่องกับว่านั่นแน่เนาะ
อ่า
โกเซียมออกไงอยู่ไหม
วิ่งกับวิ่งเก้าแล้วแม่
ครับ
เอ
ตัว้นี้งวดที่แล้ว
ยเนาะค่ะ
ตัวนี้งวดนี้ นี่แหละครับ
เอา
อ๋องวดนี้วิ่งหาแล้วค่ะ
วิ่งเลย เออหาศูนย์งาม
หาศูนย์กับหาเก่า
เขาซื้ออะไรก่อน
บ่ตามบ่เจ้า
เขาก็ตามมาเลยล่ะแม่นบ่อยู่พุ่นนะฮะ
เออ
อันนี้ตัวร่องมันเหรอครับ
ตัวร่องเตะ
เดือนสกาวนี่ตามทุกงวดว่าสะเถาะหาศูนย์นี่
อืม
มาวันนี้ละ
แต่ว่าหาเก่าเลขงามเนาะ
อืม
ค่ะ
หากับหก
เพราะว่าฝันว่าได้ไปสูบน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้พอแต้มว่าถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับน้ำนี่เลขสิเข้าเพิ่นบอก
แม่นบ่ฮะ
เออ
ครับ
โอ้เขาแต้มเพิ่นว่า
พอแต้มว่า
อืม
เพิ่นมาไล่มื้อนั้นนะ
ค่ะเพิ่นมาอยู่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเพิ่นอยากสิมาอีกเที่ยหนึง
โอ้
อืมค่ะ
ยังจะมีปล่อยให้อีกโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับก็ปล่อยแค่นี้แหละครับ
แค่นี้ล่ะ
ปล่อยแค่นี้ละ
ครับ
โตมักมักเด่นเด่นนี่ตัวใด
เออ
เด่นๆนี่ก็หาศูนย์ก็หาเก้า
ห้าศูนย์
คือ
ห้าศูนย์
สอง
ซื้อไว้เบิดแล้วแม่นบ่ค่ะนี่
กับห้าเก้า
ครับสองตัวเท่านั้น
อ๋อ
ตัวที่เล่นอีหลี
อ่า หกศูนย์กับหกเก้านี่ตัดออกแล้วเรียบร้อย
บ่ตัดครับเป็นตัวรอง
บ่ตัดแต่ว่าตัวร่อง
อืมอืมมันบ่เคยอั่นแลนแถวนี่นะว่าไงมันเคยแลนแต่แถวจังซี่
อ๋อ ค่ะ
อืม
ตามผมเล่นเฮ็ดมา
สรุป ค่ะ สรุปแล้วว่าหานี่จะจะมาแน่นอนหัวนี่แต่ว่าสิสิหาหยัง
ครับ ครับจักอีหาหยัง
ค่ะ ตัวหกเป็นตัวร่องแต่ว่าตัวหานี่มาเด่น
ครับ ตัวหาตัวเด่น
ค่ะ
โอ้เพิ่นก็ซื้อไว้เรียบร้อยฝันดีพร้อมเนาะค่ะ
ครับซื้อไปแล้วเรียบร้อย
ฝันไว้ได้จับป่าเนาะพี่น้อง
ฝันว่าได้ไปสูบน้ำ
หกหวดสอนเจ้
เออ
ครับหกงวด
หกหวดสอนโอ้
เจ็ดงวดหลุดงวดหกสี่หลุดหลุดงวดเดียว
อืมค่ะ
ให้หกสองมาออกหกสี่
อืม
อ๋อ
ให้หกสองออกหกสี่
ครับ
มันก็ให้วิ่งถือคือเก่าเนี่ย
ครับก็ว่าวิ่งก็ถือ
เนาะแต่ว่าเขาจับคู่บ่ถือซื่อ
กะเขาตัวร่องที่หน้าเลย
อันนี้เป็นเลขคำนวณเองเลยแม่นบ่ค่ะ
ๆอ๋อ
ครับคำนวณเอง
ค่ะ
คำนวณเอง โอ้
อืม
คำนวณเองเฮ็ดเอง
งามอยู่งามอยู่
ซื้อเอง
เอง
เฮ็ดเองซื้อเองคือกันละเนาะ
ซื้อเอง
เออ
เจ็บเองบัดนี้
หาซื้อคือกันละเนาะ
ปล่อยปุ๊บซื้อปั๊บ
เอ่อปล่อยปึบซื้อปั๊บเลยเนาะค่ะ
แม่นบ่
ครับ
เพื่อแถวอันทั้งผุนบ่มีแล้ว
บ่มีครับ
บ่มีแล้ว
สร้างความมาแตาไสก่อค่ะนี่
ผมก็อยู่บ้านธาตุนะครับ
พันถาดพันถาด
อ๋อบรรทัดโอ้ทางพุ่นบ่บ่ขายแล้ว
บ้านธาตุเมืองตูม โอ้บ่ขายมาหลายงวดแล้วครับ
อ๋อ
ว่าแต่ปล่อย YouTube ออกไปปุ๊บคือ
ค่ะ
เออ
ปิดแล้ว
คือปล่อย YouTube ปุ๊บปิดปั๊บ
ปิดปั๊บเท่า
ว่าแตะออก
แห่งเดือนสกาวมานี่สิบ่
ว่าแตะออกคิดว่าก็จะดังแล้วก็จะอันแล้ว
อันเรียบร้อยแล้ว 50
แต่ว่าผู้ใดมากะ ว่าก็จะซื้อน้ำสังคมไรดอก
เพราะว่าเจแดงเพิ่นก็เอาวันที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเจ๊แดงเอาปล่อยไปปล่อยตั้งแต่
โอ้โท เอาก่อนหมู่เลย
ค่ะ
ก่อนหมู่เลยเนาะค่ะ
โทรลัดทางเลย ไปไล่ปุ๊บ
โอ้โห
ปล่อยปุ๊บ
เฝ้า จะว่าเฝ้าหาซื้อเด้อนี่นะจะแม่ว่าเนาะ
เอออ่า
อ่า
เฝ้าหาซื้อเด้อก่อนมันสิปล่อยเลขว่าซั่นมันสิดังก่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
โอ้แต่ว่าก็สิหาซื้อบ่ได้แล้วล่ะ มันฮอดใกล้จะฮอดมื้อแล้ว
เอาแต่เจ้ามือย่านเนาะ
แต่ลอตเตอรี่ก็ยังบ่บ่มีครับ
อยู่อยู่นี่แถวนี่
บ่มีแล้วเนาะค่ะ
ลอตเตอรี่ก็บ่
แต่ว่าหาเก้าก็เต็มแล้วเดะ
ครับ
เนาะ
เต็มเบิดแล้ว
หาเก่า
หาเก้า
หาเก่าก็เป็นเลขดัง
เออ
เนาะหาเก่าก็ถือว่าติดมาตลอด
พฤหัส พฤหัสก็มาสองเที่ยวแล้ว
แม่นบอก
แต่ไอ้ผู้ใดเมียพฤหัสเอาเด็กน้อยๆมาสี่ตัวนี้เด้
แม่นบอก
ครับเอาเด็กน้อยๆลูก
ตัวน้อย
คำแพง
งวดก่อนมาสี่ตัวนี้
โอ
เออ
้
เพิ่นเลยได้สองหมื่นว่า
อืม
วันนี้มา
ทำแพงนี่
วันนี้เพิ่นมาสี่ตามเพิ่นบ่
วันนี้สิ
บัดนี้เพิ่นมาสี่ตัวนี้
เออหกเก้า
สี่ตัวนี้แล้วก็มาสี่ตัวนี้
เอา
เออ
เงียงของเพิ่นดิ
เพิ่นเลย เพิ่นเลยสิว่าสิซื้อห้าหกเก้าเพิ่นว่าครับเพิ่นมามื้อนั้นน่ะ
ห้าหกเก้า อืม
อ่า
ก็เป็นไปได้เด้เนาะ
เพิ่นเอาลูกเพิ่นมานำ
อืม
อืม
หวยช่างคมนะฮะ
แต่ว่าไอ้หานี่คิดว่าเขาอยู่หา
ค่ะ
เนาะ
ก็มีบ่หลายโตเนาะค่ะมีแค่สี่หางหนึ่ง
แต่ตัวผมมักอีหลีคือตัวนี้ตัวผมมักส่วนตัว
ลุงก็มาขายเรื่องวันนี้แต่ว่าจะพูดไม่ได้แต่ว่ากับมักอยู่หาศูนย์
เอาจับจองไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดหาซื้อได้ก็หาซื้อ
เนาะ
ครับ
หาศูนย์หาหนึ่งหาสองไปค่ะเนาะแต่ว่าหามาแน่นอนเตะ
แต่ว่าคงสีบ่อนนั่นล่ะ
ครับ
เขาจับใส่เขาก็เลขเขาหลดเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่างวันนี้คอยกับมักหาอยู่
เดี๋ยวสเกาก็มักหาเนาะงวดนี้
ถือว่า ได้แม่น
เนาะไล่โหลดบ่เนาะไล่โหลดไปโหลดบ่ตั้งแต่หาศูนย์ถึงหาเก้าแล้วบ่
ๆอืม
อืม
เต้
โอ้
หลูดโลด
เนาะคันว่ามั่นใจแต่ว่าคันจอไปเน้นๆก็คือจอหาศูนย์กับหาเก้าเพิ่นนี่ล่ะ
อ่า
นะคะเนาะเพื่อกัน โอ้ยบาทงามเนาะนะเอาแคปหน้าจอไปครับทุกผู้ชม ชมบาทงามหมดชแนลก่อนเพิ่นจะขึ้นตอนไหนนี่
เพิ่นไปใส่ละบัดนี้
ก็หมู่ผมแล้วพุ่นล่ะครับ
บ่ประมาณประมาณ
ก็หลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่
อันนี้ยังยังเนี่ยนี่
ครับก็ ก็เหลือแต่กระเบื้องครับ
ปลูกกระเบื้อง เรือปลูกกระเบื้องนะคะ
โอ
เท่านี้
เอาเหล็ก
้
แหละครับเหลือแต่กระเบื้อง
สร้างคมเนาะค่ะเนาะสี่คูเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็สิเฮ็ดหลังบ้านแหน่หน้าบ้านแหน่ก็สิ
วิ่งห้า
อืม
กับหกเน้นรูดไปเลยค่ะเอา
เนาะรูดหาไปโหลดแต่ว่าเพิ่นสิจอก็คือจอหาศูนย์กับหาเก้าไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นวิ่งหาหานี่เขามาตลอดเป็นบ่คือเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า
สำหรับ
เรื่อยๆครับเลขวิ่งบ่บ่บ่หลุดยากเลขวิ่งครับ
คนงบหน่อยเนาะค่ะจับสื่อฟังได้
อ่าเล็กเนี่ย
ครับ
อืมเอาขอบคุณสังคมแล้วครับเนาะ
อ่าขอบคุณสังคมค่ะ
ที่ให้แนวทาง FC เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลาย ๆค่ะ
ปีใหม่กับโชคลาภร่ำรวยไปน้ำกันเนาะ
ค่ะ
ครับรับด้วยไปร่วมกันละปีใหม่
เนาะ
ค่ะ
ว่างวดสุดท้ายได้ปี
เอา ค่ะงวดสุดท้ายของปีเนาะส่งท้ายปีเนาะค่ะ
แม่นยกวันสุดท้ายถือว่างวันสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะฮะ
เอาขอบคุณค่ะ